สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับผมวันนี้ก็จะกลับมาพยากรณ์นะครับ ในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับ ก็คือเป็น วัน พุธก็คือช่วงของกลางสัปดาห์นะครับ วันนี้ผมจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดนักกษัตริย์นะครับนักกษัตริย์ว่าคุณเกิดนักกษัตริย์อะไรนะครับ จะมีอะไรดีอะไรเด่นบ้างในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับ คนไหนเห็นผมแล้วแล้วอยากจะได้เลขเด็ดนะครับ ก็ช่วยพิมพ์มานิดนึงว่าคุณเกิดนักกษัตริย์อะไร ถ้าคุณเกิดปีชวด คุณก็พิมพ์ปีชวดมา1ข้อความ และข้อความที่2ก็พิมพ์คำว่าขอบคุณนะครับ แล้วคุณก็ มาทักที่ inbox ผมนะครับว่าคุณได้ คอมเมนต์ใน ไลฟ์สดนี้แล้วนะครับ คุณก็มารับเลขเด็ดจากผมได้นะครับ ก็พิมพ์มานิดนึงว่าคุณเกิด นักกษัตริย์อะไรนะครับ ก็มีทั้งหมด 12 นักกษัตริย์นะครับ ก็ปีชวด ฉลู ขาน เถาะ มะโรง มะเสง มะเมีย มะแม่ วอก ระกา จอ และก็ปีกุ่นนะครับ ก็พิมพ์มาได้นะครับว่าคุณเกิด นักกษัตริย์อะไรนะครับแล้วคุณก็มาทักที่ inbox ผมนะครับหรือไม่ก็แชร์ไปตามกลุ่มนะครับถ้าเป็นกำลังใจให้ผมได้ก็ช่วยกดแชร์ไปตามกลุ่มดูดวงสัก1แชร์ก็พอนะครับคนละ1แชร์พอคุณก็มารับเลขเด็ดจากผมได้เช่นกันนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่9แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวกำลังผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด4กลุ่มใน1กลุ่มจะมี3นักกษัตริย์นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับคนไหนตามไม่ทันจริงก็ฟังย้อนหลังได้นะครับแต่ ท่านใดอยากจะดูดวงกับผมเป็นการส่วนตัวก็แอดเบอร์แอดไลน์เข้ามาได้นะครับตรงนี้ก็จะมีค่าครูอยู่แต่เราก็จะมีทั้งวิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์ให้ฟรีด้วยนะครับคนไหนดูดวงกับผมเป็นการส่วนตัวก็จะวิเคราะห์เบอร์นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับหรือไม่ก็ ทะเบียนบ้านทะเบียนรถอะไรอย่างเงี้ยผมก็วิเคราะห์ให้ฟรีนะครับ แต่ต้องมาดูดวงเป็นการส่วนตัวนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของหลักฮวงจุ้ยด้วยแล้วก็เรื่องของ โหงวเฮ้งด้วยลายมือด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ จิตใบไม้ด้วยเช่นกันนะครับคือพูดง่ายว่าเราจะผสมหลายๆศาสตร์เวลาดูดวงเป็นการส่วนตัวกับผมนะครับผมจะดูหลายๆศาสตร์หรือไม่ก็เอาศาสตร์ที่คุณมีความ ศรัทธาหรือเชื่อถือก็ได้นะครับเพราะผมเรียนมาหลายศาสตร์ด้วยกันนะครับผม และอย่างหนึ่งนะครับก็ตอนนี้ วิกฤตการณ์ของโรคระบาดเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เราก็ต้อง พึงระมัดระวังไว้ด้วยเช่นกันนะครับคือ คนเราไปไหนมาไหนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งก่อนก็จะดีกว่านะครับก็ขอเป็นห่วงเป็นใยกับทุกๆท่านนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยเช่นกันนะครับ โอเคแหละเดี๋ยวผมจะเริ่มแล้วนะครับคนไหนอยากจะได้เลขเด็ดก็พิมพ์มาว่าคุณเกิด นักกษัตริย์อะไรนะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความที่2ว่าขอบคุณคุณก็มาทักที่ inbox ผมแล้วคุณก็มารับเลขเด็ดจากผมได้ในเพจ ดูดวงนะครับ เอาละเริ่มจากกลุ่มแรกก่อนนะครับ กลุ่มแรกเนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนมีเป้าหมายและไม่โลเลจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าคุณวางเป้าหมายแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ 2-3 อย่างอ่ะในเวลาเดียวกันเนี่ยคือพูดง่ายว่าคุณวางเป้าหมายแบบไม่ชัดเจนคุณอาจจะไม่ประสบความสำเร็จขอให้คุณวางเป้าแค่อันเดียวแต่อย่าวางสูงจนเกินตัวเองไม่เช่นนั้นมันจะไม่คุ้มค่าเหนื่อยนะครับถ้าเกิดคนไหนเป็นเซลล์หรือคนไหนที่จะต้องเดินทางต้องติดต่อประสานงานให้คุณโทรถามก่อนให้แน่ใจไม่ใช่ คุณเสี่ยงโชคว่าลองไปเซอร์ไพรส์ลูกค้าเดี๋ยวคุณจะกลายเป็นเปลืองน้ำมันเพราะว่าตอนนี้ ราคาน้ำมันค่อนข้างจะปรับตัวสูงขึ้นด้วยถ้าไปไหนมาไหนก็ต้องเช็คโทรถามก่อนนะครับในกลุ่มนี้คือคุณวางเป้าหมายดีแล้วแต่ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับ รวมไปถึงคนไหนที่ลงทุนเยอะๆหรือลงทุนก้อนโตและคาดหวังกับมันเยอะอาจจะผิดพลาดได้ในกลุ่มนี้ก็คือมีปีนักษัตรนะครับปีละกาปีมะโรงและก็ปีกุลนะครับแต่เบาบางที่สุดเลยนะครับในกลุ่มนี้ก็คือปีมะโรงนะครับวิธีเสริมดวงนะครับถ้าเกิดมีการเดินทางไกลหรือจะต้องเกี่ยวข้องจำเป็นจะต้องเดินทางไกลนะครับ ให้คุณผ่านวัดไหนเข้าไปสักการะที่วัดนั้นนะครับให้เข้าไปอุโบสถหรือไปไหว้ทำบุญสักนิดๆหน่อยๆนะครับถวายตะเกียงหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้คุณได้บุญ กับตัวเองนะครับก็ลองทำดูถ้าผ่านวัดไหนทำบุญวัดนั้นนะครับสัก 2-3 วัดก็ยังดีนะครับผมจากที่คุณผิดพลาดและคุณจะมีสิทธิ์ประสบความสำเร็จได้นะครับในกลุ่มนี้โดดเด่นที่สุดก็เลยนะครับก็คือปีมะโรงนะครับจะเบาบางเขาหน่อยแต่ว่าคุณไม่ควรที่จะดิ้นรนแบบ เขาเรียกว่าเราต้องดูต้นทุนตัวเองด้วยในเรื่องของงบประมาณนะครับก็คืออาจจะเหนื่อยแล้วก็ใช้ทุนที่สูงเกินไปนะครับอันนี้ก็ต้องแต่เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วคุณจะประสบความสำเร็จไม่เหนื่อยนักนะครับบางทีลงทุนมากแต่คุณได้กำไรนิดเดียวหรือขาดทุนมากด้วยนะครับก็คือต้องดูปริมาณต้นทุนของตัวเองด้วยนะครับในกลุ่มนี้นะฮะ ผมขอผ่านกลุ่มแรกไปนะครับ เข้าสู่กลุ่มที่2แล้วนะครับเข้าสู่กลุ่มที่2แล้วนะครับคนไหนตามไม่ทันจริงฟังย้อนหลังได้นะครับฟังย้อนหลังได้นะฮะเพราะที่เราพยากรณ์อย่างเงี้ยเพราะคนไหนตามไม่ทันจริงก็ฟังดูย้อนหลังได้ตลอดนะครับ กลุ่มที่2เนี่ยต้องระวังบางคนเข้ามาตีดีกับคุณตีเนียนอะพูดดีกับคุณแต่เขากำลังหลอกล่อเรื่องผลประโยชน์กับคุณในกลุ่มนี้นะครับกลุ่มเนี้ย ถ้า คุณต้องพิจารณาให้รอบคอบคนที่มาชักนำให้คุณไปทำงานร่วมงานหรือให้คุณช่วยเหลือเขาเขาอาจจะมาขอยืมเงินคุณและเขาหาเหตุผลจิปาถะเราเป็นไปได้เราดูเหตุและผลถ้าเราให้ไม่เกินกำลังตัวเองก็ช่วยเขาไปสมมุติคุณมีอยู่1,000คุณช่วยเขา100 200ก็พอไหวแต่ถ้าเขาขอความช่วยเหลือคุณจนมากเกินไปสมมุติคุณมี1,000อย่างที่บอกไปแล้วคุณไปช่วยเขา500เกินตัวเองเกินไปแล้วเดี๋ยวคุณจะแย่นะครับในกลุ่มนี้ก็คือมีปีเถาะปีขานและปีมะเมียนะครับแต่เบาบางที่สุดเลยนะครับก็คือปีมะเมียจะหนักน้อยหน่อยคือ กลุ่มนี้จะต้องระวังเรื่องการหูเบาเชื่อคนอื่นได้ง่ายๆต้องระมัดระวังหน่อยนะครับวิธีเสริมดวงนะครับให้พยายามปล่อยปลาไหล นะครับอันนี้เป็นความเชื่อนะครับปล่อยปลา นะครับรวมไปถึงไหว้พระราหูนะครับจะได้เรื่องจากที่แย่ๆที่โดนแบบหลอกเอาผลประโยชน์ไปจะกลายเป็นเราเข้มแข็งขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับรวมไปถึงคนไหนเนี่ย มันจะเป็นอีกด้านหนึ่งถ้าเกิดคนไหนที่เขาชอบเตือนคุณอันนั้นน่ะสดีนะครับถ้าเจ้านายคุณเคี่ยวคุณเกลี้ยวกล่อมแต่คุณหรือ มีคนที่เขาพูดเขาเรียกว่าพูดจาไม่ค่อยเพราะอันนี้กลับกลายเป็นดีแต่คนไหนที่พูดจาดีเกินไปต้องระวังอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ในกลุ่มนี้เบาบางที่สุดแล้วก็อาจจะผ่านพ้นปัญหาตรงนี้ไปได้ง่ายหน่อยก็คือปีมะเมียนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยู่ในจุดที่มีเหตุและผลและพิจารณารอบด้านแล้วไม่ถึงกับทำให้ตัวเองเจ็บตัวก็ไม่เป็นไรนะครับก็คืออย่างที่บอกไปปีเถาะปีขาลและปีมะเมียแต่ปีมะเมียเบาบางที่สุดนั่นเองนะครับ ก็ทำลองที่ผมแนะนำไปก็ลองทำดูเผื่อดวงชะตาจะเปิดในด้านที่ดีขึ้นจะได้สิ่งดีๆเข้ามาก็ได้นะครับ โอเคแหละผมผ่านไปแล้ว2กลุ่มนะครับเหลืออีก2กลุ่มสุดท้ายนะครับคนไหนอยากจะได้เลขเด็ดเลขเด่นนะครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนของตัวเองด้วยนะครับคือได้แนวทางเข้าไปคุณก็ลองพิมพ์อย่างที่ผมบอกก็คือพิมพ์มาว่าคุณเกิดนักกษัตริย์อะไรของหนึ่งข้อความแรกนะครับข้อความสองก็พิมพ์คำว่าขอบคุณคุณก็มาทักที่ inbox ในเพจผมได้เดี๋ยวผมจะให้เลขเด็ดไปนะครับเป็นการลดต้นทุนของตัวเองด้วยนะครับถ้าเป็นทางเดียวกันก็ถือว่าคุณมีโอกาสที่จะมีลุ้นโชคอยู่นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อแล้วก็ความชอบด้วยนะครับตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ เอาละเข้าสู่กลุ่มที่3มาแล้วนะครับคนไหนตามไม่ทันจริงฟังย้อนหลังได้ตลอดนะฮะ กลุ่มที่3เนี่ยนะครับตอนนี้ถ้าเกิดกำลังแย่ๆอยู่หรือทำอะไรมาแล้วไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับกลุ่มที่3นะครับคุณจะได้รับการคุ้มครองได้รับการเยียวยาได้รับการเห็นใจได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ใจดีจากเจ้านายคุณที่เขาเห็นดีเห็นงามกับคุณแต่คุณต้องกล้าที่จะเปิดใจกับปัญหาที่มีต้องลองคุยเจรจากันดูนะครับปัญหาจะได้รับการเห็นใจได้รับการคุ้มครองได้รับการช่วยเหลือนั่นเองมีดาวอุปถัมภ์เข้ามาค้ำจุนคุณนั่นเองนะครับก็คือมีปีจอปีมะเมีย ไอ้ปีมะแมนะครับปีมะเมียพูดไปแล้วนะครับก็คือมีปีจอปีมะแมนะครับแล้วก็ปีวอกนะครับคือในกลุ่มเนี้ย นะครับ จากที่หนักแต่คุณจะได้รับการคุ้มครองนะครับแล้วก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างที่ดลบันดาลคุณให้คุณหลุดพ้นจากปัญหาตรงนี้ไปได้ ระยะหนึ่งต้องใช้คำว่าระยะหนึ่งเพราะนี่เราพยากรณ์ในช่วง1สัปดาห์นะครับให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางของตัวเองนะครับหรือไม่ก็ไหว้เทพที่เป็นองค์ผู้หญิงนะครับที่เราศรัทธานะครับรวมไปถึงถ้าคุณมีเจ้านายผู้หญิงเจ้านายผู้หญิงจะช่วยเหลือคุณได้คุณลองเปิดใจคุยกับเขาดูนะครับหรือเป็นเจ้านายที่รักสัตว์นะครับเราลองดูนะครับ วิธีเสริมดวงนะครับให้พยายามให้อาหารนกนะครับให้อาหารนกนะครับหรือปล่อยนกแต่ปล่อยนกคงจะลำบากหน่อยให้อาหารนกจะง่ายกว่านะครับแล้ววิธีเสริมดวงอย่างหนึ่งก็คือให้ไปหาวัดที่มี นกเยอะๆนะครับนกเยอะๆนะฮะแล้วจะดีนะครับหรือไม่ไปวัดที่มีอยู่ใน อยู่วัดที่มีสวนไร่เยอะๆนะครับอยู่ในเขาเรียกว่าวัดป่าก็ได้หรือวัดที่อยู่ในตามท้องถิ่นที่อยู่ ธุรกันดารนะครับก็ได้นะครับให้เราไปสักการะไป บำรุงหรือเป็นวัดที่มีสัตว์เลี้ยงเยอะๆนะครับให้เราไปช่วยเหลือสักการะหรือช่วยบริจาคช่วยเหลือทางวัดดวงคุณก็จะเปิดในทางที่ดีรวมไปถึงนะครับรวมไปถึง กลุ่มที่ทำเกี่ยวกับ Import Export คือส่งออกนำเข้าก็จะดีด้วยเช่นกันนะครับในกลุ่มนี้อย่างที่บอกไปก็คือปีจอนะครับ ปีมะแม และก็ปีวอกนะครับแต่กลุ่มนี้โดดเด่นที่สุดก็คือปีมะแมนะครับปีมะแมจะโดดเด่นที่สุดในกลุ่มนี้นะครับถ้ายังไงนะครับคุณก็จะได้รับการคุ้มครองได้รับการแบ่งเบามีดวงอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือคุณจากช่วงที่แย่ๆอยู่นะครับถ้ามีหนี้มีสินอยู่คุณอาจจะได้ผ่อนผันหรือชะลอหนี้ได้บ้างอะไรทำนองนี้แต่คุณต้องกล้าเปิดที่จะไปคุยนะครับแล้วคุณจะหลุดพ้นในระยะเวลาหนึ่งของช่วงเวลานี้นะครับถ้ายังไง นะครับก็ผมขอผ่านกลุ่มนี้ไปนะครับเข้าสู่กลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับ คนไหนตามไม่ทันจริงฟังย้อนหลังได้ตลอดนะครับฟังย้อนหลังได้ตลอดนะครับ กลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับกลุ่มสุดท้ายเนี่ยกำลังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะครับกำลังจะมีสิทธิ์ได้ขยับขยายในสิ่งที่ตัวเองคิดเอาไว้สิ่งที่วางแผนเอาไว้แต่คุณต้องมีกำลังใจเข้ามาคุณต้องสร้างและมีแรงจูงใจกับตัวเองว่าเรามีความสามารถมากพอถ้าเกิดคนไหนทำงานประจำอยู่อยากจะหางานเสริมงานจ็อบหรือจะได้ ทำ OT ในช่วงของสัปดาห์นี้จะได้รายได้เพิ่มนั่นเองแต่จะเป็นรายได้เสริมนะครับก็คือมีปีชวด ปีมะเสงและปีฉลูนะครับปีชวด ปีมะเสงและปีฉลูนะครับแต่โดดเด่นที่สุดนะครับแล้วก็รู้สึกจะมีภาษีที่ดีที่สุดในกลุ่มนี้นะครับแต่จริงๆพอๆกันนะครับก็คือปีฉลูนะครับสิ่งที่คุณวางแผนสิ่งที่คุณวางเป้าหมายเอาไว้สิ่งที่คุณกำลังทำอะไรไว้เพราะมาจากความมุ่งมั่นและความขยันของคุณนะครับคุณอาจจะได้ต่อยอดถ้าเกิดคนไหนเป็นเจ้าของธุรกิจมีสิทธิ์ได้ต่อยอด product ที่คุณคิดเอาไว้ถ้าเกิดคุณสมมุตินะครับคุณขายเสื้อผ้าอยู่คุณมีสิทธิ์ขายรองเท้า นะครับ รองเท้าก็ได้เสื้อยืดเพิ่มก็ได้อะไรทำนองเนี้ยนะฮะก็คือคุณอาจจะมี product ที่มากขึ้นหรือจะมี product ใหม่ๆและทำให้คุณตีตลาดได้อย่างที่คุณคิดเอาไว้นะครับหรือถ้าเกิดคนไหนคุณเป็นลูกจ้างประจำอยู่คุณอาจจะได้ทำงาน job เพิ่มหรือจะได้ทำ OT ในช่วงของสัปดาห์นี้เพิ่ม หรือสิ่งที่คุณคิดเอาไว้จะลงทุนเล็กๆน้อยๆนะครับต้องบอกว่าลงทุนเล็กๆน้อยๆจะประสบความสำเร็จนะครับแต่โดดเด่นที่สุดเลยก็คือปีฉลูนั่นเองอย่างที่บอกไปนะครับวิธีเสริมดวงนะครับ ให้ไปหาเทพที่ทรงม้าหรือพระเจ้าตากสินก็ได้นะครับหรือเทพอะไรก็ได้ที่ทรงม้านะครับจะทำให้คุณมีความมุมานะในการทำงานเพราะว่าความขยันความมุ่งมั่นนะครับจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนั่นเองเพราะตอนนี้คุณต้องเติมไฟขึ้นไปอีกนิดนึงและคุณจะประสบความสำเร็จหรือไม่ไปหาวัดที่ มีคล้ายๆมีการเลี้ยงม้าเลี้ยงวัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่เป็นสัตว์คล้ายๆม้าเนี่ยเราก็เข้าไป เขาเรียกว่าอะไรอะไถ่วัวไถ่ควายก็ได้นะครับหรือไปหาวัดที่เขาเลี้ยงสัตว์ประเภทที่บอกไปนะครับเราไปสักการะไปไหว้ไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีนะครับรวมไปถึงพระเจ้าตากสินอันนี้เป็นความเชื่อนะครับ และคุณจะได้เรื่องของพลังในการมุมานะในการที่เราจะฟันฝ่ากับปัญหาที่มีหรือความท้าทายใหม่ๆเกิดขึ้นและคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเองนะครับยังไงนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับตรงนี้ผมก็พยากรณ์ครบทุกกลุ่มครบทุกนักษัตรแล้วนะครับก็ขอ จะจบก่อนไลฟ์สดนี้นะครับก็ขออวยพรนะครับขอทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญกันนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จนะครับคนไหนอยากจะได้เลขเด็ดเลขเด่นนะครับก็ทำตามที่ผมบอกไปนะครับช่วย พิมพ์มาว่าคุณเกิดนักกษัตริย์อะไรหนึ่งข้อความก่อนนะครับแล้วข้อความที่2ก็พิมพ์คำว่าขอบคุณแล้วคุณก็มาทักที่ inbox ผมได้นะครับถ้ายังไงนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกท่านเลยนะครับเอาไว้โอกาสหน้าผมมีเวลาจะกลับมาไลฟ์พยากรณ์ดูดวงสดแบบนี้อีกนะครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญกันมากๆเลยนะครับครับสวัสดีครับ